โนวา ซูเปอร์ อาร์ เอส อาร์ เอส Super นะครับสีน้ำเงิน แจ้ง ครับผม กันห้าพันห้านะครับผมใครสนใจมาดูรถที่บ้านผมได้เลยนะครับแต่งมาพร้อมนะครับผม ต่อ Turbo Ranger นะครับ ฮอนด้าโทโนวานะ จอดที่ควรขาวหน่อยแต่ถ้าขี่ไปควรมาขาวนะครับผมเดี๋ยวจะมาบีดให้ฟังเดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดให้มันแหมหน่อยให้มันเลี่ยมกว่านี้เนาะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับผม ว่าต่อนี้มันจะดังม่วนเนาะ นะครับผม เสียงจะประมาณนี้ นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังคาด ดีหมดนะครับผมตัวนี้ ไฟหน้าไฟซ้ายปกติเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นทำไฟเลี้ยวออกปกตินะครับ ไฟเลี้ยวออกปกตินะครับผมสตาร์ทแช่งเดียวติดนะครับผม เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูรอบครับ มันต้องชักชกมันต้องอะไรอย่าง ขอบอลูเงินลงยางเล็กดอกยางเต็มอลูเงินหน้าหลังตัวนี้แงมนะครับอกไก่ก็มีเดี๋ยวจะประกอบอกไก่ใส่แหมกำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับผม ไฟหน้าไฟซ้ายไปได้ต่อเนี่ย เดี๋ยวไปต่อ กระจกก็ต้องใส่นะครับ รุ่นนี้ใส่กระจกประเทศนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวจะ ดับเครื่องก่อน อ่า เดี๋ยวจะสตาร์ทให้รับฟังแฮม ก็แช่งเดียวติดติดตามที่โม้ไว้ก่อน <coughs> ตะขวบไปหน่อย สตาร์ทง่าย เออ เออเรียบร้อย <laughs> สตาร์ทไปยากนะครับผม มันก็จะ อันนี้หน่อยนะรถแต่ธรรมดา ที่ควบมันให้น้ำมันไหลไปตำแหน่งน้ำมันมาค่อยมี อ่ามาได้เปิดกุญแจนะครับ สตาร์ทไปยาก สร้างเบิร์ดเรียบตี้นะครับวันนี้มีใครอยู่เพื่อไปวัดกัน นะครับผมสนใจมาดูรถที่บ้านที่บ้านหนองตอง อ่าบ้านโป่งซอยหนึ่งบ้านหนองตอง ใกล้ๆกับวัด เลย ถ้ามาจาก ทางทิศตะวันตกเลยโฮงพักมาสองร้อยเมตรสองสามร้อยเมตรเข้าซอยบ้านโป่งซอยหนึ่งเข้ามาประมาณ อ่าห้าสิบเมตรเลี้ยวเลี้ยวซ้าย นะครับผมตรงบ้านหลังใหม่สีขาว นะครับ แล้วก็ จะเยื้องๆกับร้านค้าของชำร้านค้าของมันจะเป็นที่เปิ้นถมดินเอาเข้ามาเนาะแล้วก็ถมดินอยู่ขวามือเข้าซอยบ้านโป่งซอยหนึ่งมานะทางซ้ายเป็นร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาท นะครับผมแล้วก็เข้ามาหน่อยก็จะแปะ แปะร้านนั้นขายของชำนะครับผมขายของชำอยู่ตรงนั้น มาน้อยเดียวจะมีกองซ้ายมือนะครับผมมาน้อยเดียวจะมุมเลี้ยวรถนี่จะเป็นบ้านหลังสีขาวแปลงใหม่ฮะนะครับ อ่าดับละดับเอง ลวกเหมือนกันนะ น้ำมันไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวไปเติมไว้ก่อนสักเต็มถังพอแล้วมันจะตะได นะครับ เลี้ยวเข้ามา อ่า ตรง อย่างเหรอ เลี้ยวเข้ามาซ้ายมือตรงบ้านหลังใหม่สีขาวนะครับเข้ามา สิบเมตรสุดซอย แปะต้นมะพร้าวสามต้นอยู่หน้าบ้าน นะครับคือบ้านผม คือจะมีลานเนี่ยโล่งๆ นั่นแหละ ต้นมะพร้าวสามต้น เนี่ยครับ เนี่ย เข้ามานี่ปั๊บ มีบ้านหลังนี้หลังสุดท้ายนี่มันมันมีบ้านคนละ นี่เป็นสวนเป็นอันนี้ละ นะครับ ของผมหลังหลังนายนะอันนี้ออฟฟิศน้องสาวอันนั้นของแม่ของผมมีหลังข้างมึงอันนี้บ้านตากันแน่นะครับ นะครับสนใจมาเอาเลยห้าพันห้าครับเหมาะ ขนาดนี้ อ่าถ้าไม่ได้ขายผมก็จะเอาไว้ใช้ ต้องขี่ม่วนนะครับผม เนาะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ความแรงไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวจะไปรีวิวในการซิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคแต่อิงก่อน